การที่เราทำปุ๋ยหมักใบไม้ในโอ่งมังกรนี้นะครับก็คือฤดูนี้เป็นฤดูหนาวแล้วก็ใบไม้เนี่ยจะร่วงเยอะเราก็เลยจะเอามาหมักทำเป็นปุ๋ยอินทรีย์แล้วก็อีกอย่างหนึ่งถ้าเกิดเราไม่เก็บมาทำปุ๋ยก็คือเขาจะเป็นขยะสร้างความสกปรกนะครับแล้วก็บางคนก็จะกวาดแล้วก็นำไปเผานะครับซึ่งเป็นการสร้างมลภาวะต่อสิ่งแวดล้อมอีกอย่างหนึ่งนะครับเราก็เลยเอามาใช้ให้เป็นประโยชน์นะครับ
สวัสดีครับ ผมท็อปจากช่องแนวทางเกษตรเกร็ดความรู้ครับสำหรับในวันนี้นะครับจะพามาดูวิธีการทำปุ๋ยหมักใบไม้ในโอ่งมังกรครับเป็นเทคนิคจากทางอาจารย์นิติดวงวันทอง รายละเอียดและวิธีการทำจะเป็นอย่างไรนั้น เราไปรับชมกันเลยครับ
ครับผมสวัสดีครับผมนิติดวงวันทองครับเดี๋ยววันนี้เราจะพามาทำปุ๋ยหมักใบไม้ในโอ่งมังกรนะครับ การที่เราทำปุ๋ยหมักใบไม้ในโอ่งมังกรนี้นะครับก็คือฤดูนี้เป็นฤดูหนาวแล้วก็ใบไม้เนี่ยจะร่วงเยอะเราก็เลยจะเอามาหมักทำเป็นปุ๋ยอินทรีย์นะครับเป็นปุ๋ยหมักเราทีนี้ในการหมักเนี่ยเราต้องมีสถานที่ในการหมักเป็นบ่อหมักหรือจะเป็นอย่างอื่นก็ได้ทีนี้เรามีโอ่งมังกรที่ไม่ได้ใช้ประโยชน์นะครับเราก็จะเอามาหมักปุ๋ยนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับในส่วนของใบไม้เนี่ย ถ้าเกิดเราไม่เก็บมาทำปุ๋ยก็คือเขาจะเป็นขยะสร้างความสกปรกนะครับแล้วก็บางคนก็จะกวาดแล้วก็นำไปเผานะครับซึ่งเป็นการสร้างมลภาวะต่อสิ่งแวดล้อมอีกอย่างหนึ่งนะครับเราก็เลยเอามาใช้ให้เป็นประโยชน์ อุปกรณ์ที่เราต้องเตรียมมานะครับก็คือเราจะมีใบไม้นี่ต้องแช่น้ำมา1คืนนะครับผ่านการแช่น้ำมาอย่างน้อย1คืนลักษณะนี้นะครับก็คือยังมีความชื้นอยู่ส่วนที่2เลยก็คือปุ๋ยคอกเป็นขี้วัวก็ได้นะครับแล้วก็อัตราส่วนระหว่างปุ๋ยคอกกับใบไม้นะครับชั่งน้ำหนักตอนที่แห้งนะครับเอาใบไม้2ส่วนต่อปุ๋ยคอก1ส่วนนะครับต่อไปก็คือโอ่งมังกรมีโอ่งมังกรที่จะใช้ในการหมักนะครับพร้อมฝาปิดด้วยต่อไปเป็นภาชนะในการผสมนะครับเราจะผสมปุ๋ยคอกเนี่ยกับ EM และกากน้ำตาลแล้วก็น้ำเปล่านะครับต่อไปก็เป็นน้ำเปล่านะครับน้ำเปล่าเราก็เตรียมมานะครับในการผสมหมักปุ๋ยคอกนะครับตัวนี้ก็มี EM นะครับ EM เนี่ยเป็นจุลินทรีย์ที่จะช่วยเร่งในการย่อยสลายของใบไม้นะครับมีกากน้ำตาลกากน้ำตาลเนี่ยเราใช้500 ซีซีเพื่อที่จะเป็นอาหารเลี้ยง EM ในขั้นต้นนะครับ ใบไม้ที่เราจะใช้หมักปุ๋ยก็คือเราสามารถใช้ได้กับใบไม้ทุกประเภทนะครับคือเรามีใบอะไรในสวนในบ้านเราบริเวณบ้านเราเราก็กวาดแล้วก็เก็บมานะครับคือสามารถทำเป็นปุ๋ยได้หมด สำหรับวิธีการทำนะครับขั้นตอนที่1เนี่ยพอเราได้ใบไม้มาเรียบร้อยนะครับเราเก็บใบไม้มาแล้วเนี่ยเราก็แช่น้ำนะครับแล้วก็แช่น้ำไว้1คืนก่อนนะครับตัวนี้ก็คือลักษณะจะมีความชื้นอยู่นะครับเราแช่น้ำ1คืนแล้วก็เอาขึ้นมาให้น้ำเนี่ยไหลออกให้หมดนะครับก็คือให้หมาดหลังจากนี้แล้วเราเตรียมใบไม้เสร็จนะครับเราก็จะไปเตรียมตัวปุ๋ยคอกนะครับ สำหรับวิธีการเตรียมปุ๋ยคอกนะครับแล้วก็จะเทปุ๋ยคอกเนี่ยลงในภาชนะที่เราจะผสมนะครับเราเทลงไปเลยนะครับขั้นตอนต่อไปเรามาเตรียมตัวกากน้ำตาลกับ EM แล้วก็เราจะผสมกับน้ำเพื่อที่จะลดปุ๋ยคอกนะครับเราจะเท EM นะครับตัวนี้ EM เนี่ยเราจะใช้อยู่500 cc นะครับกับกากน้ำตาล500 cc เทใส่กันไปเลยนะครับวิธีการที่จะให้กากน้ำตาลละลายได้ง่ายที่สุดก็คือเราเอาน้ำ EM เนี่ยเทลงในขวดเดียวกันแล้วก็เขย่าเลยนะครับ หลังจากที่เราเขย่า EM กับกากน้ำตาลเรียบร้อยนะครับแล้วก็จะเทลงไปผสมกับน้ำเลยนะครับในการเทเนี่ยเราจะเพิ่งเทหมดนะครับก็คือเราจะเตรียมน้ำให้พอดีกับตัวปุ๋ยคอกนะครับหลังจากนั้นแล้วนะครับเราก็จะเอาน้ำที่ละลายกากน้ำตาลกับ EM เนี่ยนะครับเทใส่ปุ๋ยคอกนะครับตัวนี้เราค่อยๆเทนะครับค่อยๆเทแล้วก็คนให้เข้ากันนะครับสาเหตุที่เราต้องมาทำแบบนี้นะครับเพราะว่าเราทำปุ๋ยหมักใบไม้ในโอ่งมังกรเนี่ยจะไม่มีรูระบายน้ำนะครับเราจะไม่ได้เอาน้ำไปลดในโอ่งมังกรก็คือเราจะให้ความชื้นที่พอดีไปเลยนะครับครับเมื่อเราเทน้ำเข้าไปแล้วนะครับเทน้ำ EM เข้าไปแล้วเนี่ยเราก็คนอีกทีนะครับแล้วก็เช็คดูตรวจสอบดูความชื้นนะครับถ้าความชื้นได้แล้วก็ใช้ได้เลยนะครับตัวนี้ครับเมื่อความชื้นได้แล้วนะครับเราก็จะเท EM กับกากน้ำตาลส่วนที่เหลือลงไปให้หมดนะครับเทใส่ไปเลยนะครับแล้วก็คนให้เข้ากันอีกทีนึงนะครับตัวนี้สำหรับวิธีการตรวจสอบหรือการเช็คดูความชื้นนะครับว่าได้หรือยังเนี่ยเราใช้วิธีกำนะครับกำจะไม่มีน้ำไหลออกตามนิ้วมือนะครับตามง่ามมือแล้วก็ปุ๋ยคอกเนี่ยจะติดกันเป็นก้อนนะครับลักษณะนี้นะครับถ้าเราเอามือบีบนี่ก็คือแตกเหมือนเดิมนะครับนี่ก็คือได้แล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะเอาใบไม้นะครับเราเตรียมมา3กระสอบเราอาจจะทำ2ชั้นหรือ3ชั้นก็ได้นะครับตอนนี้เราจะทำ3ชั้นนะครับแล้วก็เทใบไม้ลงไปก่อนเลยนะครับ พอเราเทใบไม้ลงไปเสร็จเนี่ยเราก็ พยายามกดให้ไปอยู่ ในด้านล่างนะครับกดลงให้แน่นที่สุดนะครับแล้วเราก็จะใส่ปุ๋ยคอกที่เราเตรียมไว้เนี่ยนะครับ นี่ครับก็คือเราจะเสร็จชั้นที่1นะครับสำหรับปุ๋ยคอกที่ผสมมาคือเราจะทำ3ชั้นเนี่ยเราก็แบ่งเป็น3ส่วนเลยนะครับต่อไปก็จะเป็นชั้นที่2นะครับเราก็ทำเหมือนกับชั้นแรกทุกอย่างนะครับชั้นที่2เสร็จแล้วเราก็จะทำชั้นที่3ต่อเหมือนกับชั้นที่1และชั้นที่2นะครับครับหลังจากทำชั้นที่3เสร็จแล้วเราก็จะปิดฝานะครับ ปกติแล้วการทำปุ๋ยหมักนะครับบ่อหมักปุ๋ยเนี่ยจะต้องมีรูระบายน้ำนะครับหรือว่ากองใส่พื้นดิน น้ำสามารถที่จะซึมผ่านได้นะครับส่วนโอ่งมังกรเนี่ยจะไม่มีรูระบายน้ำนะครับเพราะว่าเราเอาไว้เก็บน้ำเดิมแล้วนะครับถ้าเกิดมีน้ำขังเนี่ยมันจะเน่านะครับ หลังจากที่เราทำเสร็จเรียบร้อยนะครับวิธีการรักษาเนี่ยเราจะเก็บไว้ในที่ร่มเฉยๆไม่ต้องมาคอยกลับคอยพลิกอะไรมากนะครับก็คือเราจะหมักไปอย่างนี้เลยปกติแล้วการทำปุ๋ยหมักเนี่ยจะอยู่ที่3เดือนแต่สูตรนี้เนี่ยในโอ่งมังกรเนี่ยจะเร็วขึ้นมาหน่อยก็ประมาณ2เดือน ปุ๋ยหมักนะครับถ้าเราหมักแบบนี้เนี่ยเวลาผ่านไป2เดือนเราก็มาตรวจสอบได้เลยนะครับว่าเราใช้ได้หรือยังก็คือเราจะดูจากสภาพใบไม้นี่จะเปื่อยจะยุ่ยแล้วก็เรื่องของความร้อนเนี่ยก็จะไม่มีถ้าเกิดไม่มีความร้อนแล้วใบไม้เปื่อยแล้วเราสามารถนำไปใช้เป็นปุ๋ยได้เลย ลักษณะการนำไปใช้งานก็เหมือนกับปุ๋ยอินทรีย์ทั่วไปปุ๋ยหมักทั่วไปนะครับก็คือเราสามารถนำไปใส่พืชผักสวนครัวเราได้เลยไม้ดอกไม้ประดับหรือว่าเป็นไม้ผลที่อยู่ในสวนเราเราสามารถนำไปใส่ได้เลยนะครับก็คือตัวนี้เนี่ยปุ๋ยหมักเป็นปุ๋ยอินทรีย์จะมีลักษณะที่สามารถอุ้มน้ำได้ดีนะครับทำให้ดินร่วนซุยเป็นแหล่งที่อยู่อาศัยของจุลินทรีย์ได้ดีนะครับทำให้ดินฟูดินไม่แน่นรากสามารถที่จะเดินได้ดีต้นไม้และผลไม้ก็สามารถที่จะออกดอกออกผลได้ดีนะครับ ข้อดีอีกอย่างหนึ่งในการทำสูตรนี้นะครับก็คือประหยัดพื้นที่แล้วก็ ใช้วัสดุที่มีอยู่ใกล้ตัวให้เกิดประโยชน์มากที่สุดนะครับ ปุ๋ยหมักโดยทั่วไปแล้วเนี่ยเราก็สามารถเก็บไว้ใช้งานได้จนหมดนะครับคือเราไม่ได้นับอายุเพราะว่าเราอาศัยเศษซากอินทรีย์วัตถุนะครับแล้วก็สารอาหารที่เหลือจากการย่อยสลายที่ได้มาจากกระบวนการย่อยสลายของจุลินทรีย์นะครับตัวนี้จะไม่มีอายุในการใช้งานนะครับก็คือสามารถนำไปใช้ได้ตลอด สำหรับท่านผู้ชมที่ดูรายการอยู่นะครับหรือว่าทำสวนเราปลูกพืชผักสวนครัวไว้ทานเองอยากทำเป็นระบบอินทรีย์นะครับสามารถที่จะนำสูตรนี้ไปทำได้เพื่อที่จะได้ปุ๋ยใช้เองเป็นปุ๋ยฟรีสามารถใช้ได้ทั้งใบไม้เศษหญ้าแห้งเศษฟางแห้งฟางข้าวที่แห้งแล้วนะครับเราสามารถนำมาใช้ได้ทุกชนิดนะครับที่สำคัญนะครับอีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นการลดขยะนะครับลดการเผาเพื่อสร้างมลภาวะในอากาศเนี่ยเราก็ลดไปเลยรับรองว่าสูตรนี้ได้ผลแน่นอนครับ